เลิกเสพยามา สิบสอง ปี ดื่มสุราจนเมา นึกอยากใช้ตลอดเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ตัวเวลาเราเสพติดอะไรบางอย่างนะครับ เช่นยาบ้าก็ได้ เวลาเสพติดอะไรบางอย่าง หรือเราทำอะไรแล้วมีความสุข โดปามีนเราจะหลั่งนะครับ แล้วสมองเราก็จะเรียนรู้ว่า เออ สิ่งนี้ทำแล้วมีความสุข ก็อยากจะทำพฤติกรรมนี้ต่อ อันนี้เรียกว่า reinforcement นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะฮะ เริ่มที่สมมุติความสุขคุณเนี่ยอยู่พื้นประมาณ ห้า หน่วยแล้วกัน เกิดจากการมีสิ่งกระตุ้น ห้า หน่วย คูณกับความไวของตัวรับที่ หนึ่ง หน่วย ได้ความสุขที่ ห้า หน่วยนะครับ และสมมติคุณไปใช้ยาบ้าก็ได้ ยาบ้ากระตุ้นการหลั่งสิ่งกระตุ้นเนี่ยประมาณ สิบ หน่วยนะฮะ ตัวตัวช่วงแรกความไวตัวรับคือ หนึ่ง หน่วย คุณจะได้ความสุข สิบ หน่วย เพราะฉะนั้นช่วงแรกที่คุณใช้เนี่ยคุณจะมีความสุขมากกว่าปกติ เวลาที่ใช้รู้สึกฟินรู้สึกยูโฟเรียนะฮะ แต่ผ่านไปพักหนึ่งเนี่ยตัวรับของร่างกายมันปรับตัว ความไวของตัวรับจะลดเหลือแค่ ศูนย์จุดห้า